สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็ มาทักทายกับหญิงนะคะ แล้วก็เราเราไม่ได้คุยกันนานเนาะ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะมีความสุขนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็หญิงก็ทำเป็นวิดีโอนะคะเพื่อนๆ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของ พัทยาเหล่านี้แหละนะคะ ในเขตพื้นที่ของบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ เมื่อคืนนี้ก็จะเป็น เทป งานลอยกระทงค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนสนุกมากๆเลยนะคะ ปิดบริการเมื่อคืนนี้ก็ตีหนึ่งตีสองเลยนะเพื่อนๆ คนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เพื่อนๆก็ไปดูบรรยากาศนะคะ หญิงก็จะ ทำวิดีโอไว้นะคะ ก็ คนเยอะนะคะแล้วก็สนุกนะคะ วันนี้ก็จะมีงานเจ็ตสกีค่ะ เจ็ตสกีนะ ในเขตพื้นที่ของบริเวณชายหาดจอมเทียน มีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ เพื่อนๆ มีวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราว่างนะคะ ถ้าเกิดอยู่ในเขตพื้นที่ของอ่า เขตพัทยานะคะ เขตจังหวัดชลบุรีเราหรือใกล้เคียงก็สามารถเดินทางมาเที่ยวได้ วันนี้ก็มีคนเยอะนะคะ รถเยอะ คนเยอะนะ เต็มชายหาดไปหมดนะ จะเป็นคนมาจากกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดค่ะ เพื่อนๆก็มาดูนะคะ การแข่งขัน เจ็ตสกีด้วย แล้วก็มา มาเที่ยวนะคะ ตามปกติวันเสาร์วันอาทิตย์ ช่วงนี้นะคะ วันเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะอยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆในเขตพื้นที่พัทยานะ คนเยอะช่วงนี้นะ แล้วก็ หลายๆที่ก็ปรับปรุงนะคะ แล้วก็ ปรับปรุงแก้ไขนะคะ เกี่ยวกับ ร้านค้าต่างๆนะ ร้านค้าโรงแรมต่างๆนะคะ ก็ ราคาไม่แพงนะ ช่วงนี้ถ้าเกิดใครมาเที่ยวพัทยาก็ลองหาดูนะคะ ก็ search ดูใน Agoda ก็ได้นะ หรือไอเป็น อ่าก็มีมีหลายเว็บไซต์เพื่อนๆนะ booking dot com หรืออะไรต่างๆนะ ก็หาดู นะคะ มันจะมี Traveloka ใช่ไหม มี Traveloka แล้วก็ booking dot com นี่แหละ นะคะ ราคามันก็จะอยู่ประมาณที่ตั้งแต่ ห้าร้อย นะ เพื่อนๆ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย มีหมดนะ จอมเทียนนะคะ ช่วงนี้ก็ ถ้าเกิดเราเราว่างเราก็ มาเที่ยวแล้วก็ค่อยๆ search ดูหาดูนะ มันก็ มีเยอะอยู่นะ ช่วงนี้มันใกล้จะคริสต์มาสเนาะ มันมีเทศกาลบ่อยค่ะเพื่อนๆ มันจะมีเทศกาลบ่อยช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ มันมีห้องห้องว่างเยอะ นะ แล้วก็มีคนมาพักเยอะช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเราว่างๆแบบนี้ก็มาเที่ยวนะคะพักผ่อนก็ พัทยายินยินดีต้อนรับค่ะ น่าจะมีงานอะไรไปเรื่อยๆแหละช่วงนี้นะคะช่วงคริสต์มาสนี้เขาก็จะจัดนะถนนหนทางสวยงาม นะคะแล้วก็ประดับประดาแต่ละร้านนะคะก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะประดับประดาสวยงาม ตามห้างสรรพสินค้าก็สวยนะเพื่อนๆก็ มีโอกาสแวะมานะคะก็ มาเที่ยวละกันนะ ก็หลายๆคนถามนะว่าพัทยาเป็นแบบไหนนะพัทยาดีขึ้นหรือยังนะพัทยาดีขึ้นนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีชาวต่างชาตินะชาวต่างชาติก็จะเป็น คนที่เขาผ่านการกักตัวมาแล้วอะนะเขาก็จะมาเที่ยวพัทยาเราช่วงนี้เยอะเยอะอยู่เหมือนกัน นะก็ หน้าใหม่ๆมาเยอะแล้วก็มี มีเอ่อ ก็ไม่เชิงเยอะมากแต่มันก็เยอะนะก็เหมือนข่าวที่ เพื่อนๆดูว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาในเมืองไทยเยอะช่วงนี้นะหลายหมื่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นความจริงเพราะว่า อาจจะเห็นที่ภูเก็ตนะมีเพื่อนๆที่ภูเก็ตถ่ายให้ดูแล้วก็มีเพื่อนๆที่ กรุงเทพนะคะตัวเราเราก็ไปเราก็เห็นที่กรุงเทพบ้าง แล้วก็ที่พัทยาอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเห็นแบบหน้าใหม่ๆมานะเพราะฉะนั้นก็ รัสเซียเราก็เห็นนะรัสเซียเราก็เห็นเพื่อนๆก็ พาลูกพาหลานมาเล่นชายหาดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พัทยาปาร์ค สำหรับเพื่อนๆที่จะไปพัทยาปาร์คตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาลดราคานะเพื่อนๆนะก็ประมาณ คนละหนึ่งร้อยบาทนะสำหรับการเล่นสวนน้ำที่พัทยาปาร์คนะคะ ใกล้ๆหาด ตรงนี้หาดจอมเทียนแล้วก็หาดดงตาลใช่ไหมเลยป้อมตำรวจไปหาดดงตาลแล้วก็จะเป็นหาดยินยอม นะคะตรงด้านหน้าพัทยาปาร์คนะ นะคะอันนั้นเขาเรียกว่าหาดยินยอมพัทยาปาร์คก็จะเป็น ตึกขึ้นไปแล้วก็ข้างบนเขาก็จะมี ร้านอาหารนะเป็นร้านอาหารอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ วิวสวยแล้วก็ สวนน้ำใหญ่พอสมควรนะก็ สำหรับคนพาลูกพาหลานไป ว่ายน้ำ นะคนละร้อย นะคะสำหรับคนบุคคลภายนอกที่เข้าไปก็คนละร้อยบาทนะคะเพื่อนๆแล้วก็ คนที่มีรถมีสัตว์เลี้ยงมีอะไรเงี้ยเขาก็จะมีบังกะโลนะ สำหรับคนที่ต้องการบังกะโลบังกะโลก็จะมีเท่าที่เห็นนะในจอมเทียนก็จะมี มีนั่นแหละพัทยาปาร์คแล้วก็จะมีอีกตรงซอย สิบเอ็ดหรือเปล่านะไม่แน่ใจ นะตรงนั้นแหละจอมเทียนนะคะมันก็จะมี มีบังกะโลเพื่อนๆนะ ราคาบังกะโลนะ มันก็มีหลายราคานะ มีตั้งแต่ เจ็ดร้อย แปดร้อย ตรงซอย สิบเอ็ด นี้น่าจะประมาณ เจ็ดแปดร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะ เจ็ดแปดร้อย ต่อคืน ส่วนพญาปาร์คก็น่าจะแพงอยู่เนาะ ก็ ก็ลองดูละกัน ลอง search ดูละกันนะคะ ก็อันนี้ก็ให้ข้อมูล อ่า สำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงมีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มาครอบครัวหลายๆคนอย่างเงี้ยนะคะ ก็พักบังกะโลนะ มันก็มีที่พักเยอะอยู่ แต่บังกะโลเราไม่ ไม่ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ ไม่ค่อยมีเพื่อนที่จะมาพักบังกะโลเนาะ มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขามีหมามาจากกรุงเทพก็เขาจะไปพักซอยสิบเอ็ด จอมเทียนซอยสิบเอ็ด ตอนนั้นรู้สึกว่าประมาณ เจ็ดร้อย นี่แหละค่ะ เจ็ดร้อย บาทนะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่แพง เพราะว่าเรามีสัตว์เลี้ยง แล้วก็จะมีสถานที่จอดรถให้เราด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีแบบ บาร์บีคิว อย่างเงี้ยนะ เราสามารถปิ้งย่างบาร์บีคิวได้อย่างเงี้ย อืม ก็ประมาณนั้นค่ะเพื่อนๆ ปิ้งย่างบาร์บีคิว แล้วก็เดินออกมาก็จะมี Family Mart มี เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ตรงนั้นอะ แต่ก่อนมันจะเป็นร้านขายรองเท้าร้านอุดมเอกนะ ร้านอุดมเอก แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามัน มันปิดบริการชั่วคราว ร้านอุดมเอกตรงนั้นน่ะ ร้านขายรองเท้าเครื่องหนังน่ะ ปิดบริการชั่วคราว อืม แล้วก็น่าจะเปิดบริการไวๆนี้แหละนะคะ ก็เห็นเขามาแถวนั้นน่ะ แถว แถวจอมเทียนเนี่ย คือร้านอุดมเอกปิดหมดเลยนะคะ น่าจะเปิดบริการหลังปีใหม่คิดว่านะ แต่หลายๆร้านเขาก็เริ่มปรับปรุงกัน แล้วก็ตกแต่งต้นคริสต์มาสช่วงนี้นะคะ ตกแต่งต้นคริสต์มาสสำหรับคนที่ เอ่อ รอเทศกาลนะคะ พัทยาก็จะมีเทศกาลอันนี้แหละ หลังจาก เอ่อ ลอยกระทงแล้วก็จะมีเนี่ยงาน งานแข่งขันเรือนะคะ อ่า เสร็จงานจะแข่งขันเรือเจ็ตสกีนานาชาติก็จะเป็น อันนี้เป็น World Club เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ หญิงก็ทำวิดีโอไว้ ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ เป็น World Club นะคะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ เป็น World Club เสร็จแล้วก็จะเป็น เอ่อ เจ็ตสกี World Club เนาะ ก็จะเป็น เอ่อ งานพลุ งานพลุไฟนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็พาลูกพาหลานมานะคะ มาเที่ยวนะคะ ก็ อ่า พัทยายินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มาทักทายเพื่อนๆนะ แล้วก็ถ้ากดมีโอกาสนะ เราก็ อ่า มาเที่ยวพัทยาแล้วกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ก็เมื่อคืนเนี่ยก็ไลฟ์เพื่อนๆก็เข้ามาดูขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สำหรับวัน วันนี้หญิงก็ไลฟ์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วงไหนมีโอกาสก็จะไลฟ์เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศของบริเวณชายหาดจอมเทียนนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศนะคะ เก็บตกนะ อ่า บรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวมาตัดต่อนะคะ ใส่ดนตรีอะไรให้เพื่อนๆดูเกี่ยวกับ อ่า งานเจ็ตสกีแล้วกัน นะให้เพื่อนๆดูแล้วก็ เป็นบรรยากาศถือว่าเราเป็นบรรยากาศเก็บเก็บตกแล้วก็ดูหลายๆมุมมองเนาะที่ไม่ใช่ถ่ายทอดสดนะให้เพื่อนๆดูโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ มาทักทายกันนะคะ ก็ อีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่สอบถามเรื่องอการฉีดวัคซีนในพัทยาฉีดได้ไหม ฉีดได้นะคะเพื่อนๆก็สามารถติดต่อโรงพยาบาลได้เลยนะคะหรือจะถ้าต้องการของอกรุงเทพ พัทยานะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไทยหรือมีแฟนต่างชาตินะคะหรือเป็นคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในพัทยานะคะก็สามารถ ลงทะเบียนนะคะที่ ที่ โรงพยาบาลกรุงเทพได้เลยน่าจะเป็นไฟเซอร์นะคะเพื่อนๆส่วนคนที่ต้องการ walk in หรือต้องการอันเนี้ยก็พยายามติดต่อนะมันก็จะมีคิวหลุดตลอดนะก็ก็ไปที่สนามกีฬา นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะคะเขาให้คุณฉีดแน่นอนแค่คุณเดินเข้าไปถามแล้วก็ถามเขานะคะว่ามีความประสงค์ต้องการฉีดนะคะ อ่าไม่ไม่ต้องไป fix อะไรมากมายสำหรับการลงทะเบียนอะไรต่างๆนะมันก็จะมีคิวหลุดอยู่นะคะเพื่อนๆก็ลองไป ลองไปถามดูแล้วกันนะคะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็มาทักทายกันก่อนนะเดี๋ยวลงวิดีโอให้ดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามทุกทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ